วัฒนธรรมชาตินี่เหรอคุณคิดว่า
คุณคิดว่า
คุณคิด ว่าวัฒนธรรมชาติตะวันตกเข้ามามีบทบาทต่อวัฒนธรรมไทยของเรามากน้อยแค่ไหนอย่างไรคุณคิดว่าวัฒนธรรมวัฒนธรรมชาติตะวันตกเข้ามามีบทบาทต่อวัฒนธรรมไทยของเรามากน้อยแค่ไหนอย่างไร
เชิญครับ ขอบคุณสำหรับคำถามครับ อ่าขอเสียงเชียร์หน่อยขอเสียงเชียร์หน่อย
หน่อย
อ่า
วัฒนธรรมของตะวันตกมีผลอะไรกับ วัฒนธรรมไทยของเราบ้าง คนเราเป็นยังไงบ้างเห็นอะไรหนังฝรั่งมันเลียนแบบไหมอะไรยังไงอ่า
วัฒนธรรมตะวันตกเป็น เข้ามาในประเทศไทยเป็น สิ่งที่ ดีนะครับแต่ เราก็ต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมของเราไว้ ให้ ดีเหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตาม สภาพแวดล้อมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องณัฐพัฒน์สนธิคุณนะครับสาขาวิชา International Business Management นะครับ
ถูกต้องครับไปต่อกันที่หมายเลขยี่สิบครับเชิญเลยครับ
หมายเลขยี่สิบนะครับน้องภูรินทร์สิริรัตน์พิริยะนะครับสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์
เอาละ
ก็อาจจะมีเขินบ้างอายบ้างนะครับตื่นเต้นด้วยนะครับสลับ
ต้องบอกว่าสมัยเด็กๆถ้าขึ้นเวทีนี้เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนะ
ปะปนกันไป ครับ แต่ก็น่าสนุกเหมือนกันนะท้าทายดี
ท้าทายท้าทายนะครับ
อ่าคำถามของน้องภูรินทร์มีว่า
คุณเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรถ้ามหาวิทยาลัยกำหนดให้มีการแต่งกายชุดพื้นเมืองทุกวันศุกร์ คุณเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรถ้ามหาวิทยาลัย จะมีการกำหนดให้มีการแต่งชุดพื้นเมืองทุกๆวันศุกร์ครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ อ่าก่อนอื่นผมเป็นคนน่านนะครับ อาจจะอู้เร็วไปหน่อย อาจจะบอกเข้าใจแต่ขอขอโทษด้วยนะครับ การแต่งชุดพื้นเมืองในวันศุกร์ก็เป็นข้อข้อเรื่องดีของ อ่าก่อนจะเข้าอาเซียนนะครับ คือเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและด้านนะเราอาจจะใส่ชุดพื้นเมือง ทุกวันก็ได้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ่า ถ้าเปิดมีบอกแต่งทุกวันในที่เปลี่ยนอาชีพทำไปเปิดร้านเจ้าชุดคนเมือง
ก็ อ่า <laughs> เปิดร้านขายเลยดีกว่าเพราะแต่งทุกวัน
น่าจะรวย ขายเลย โอเค
นะครับ
อ่ะหมายเลขสุดท้ายครับเรียนเชิญหมายเลขยี่สิบเอ็ดเลยครับ
หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับน้องชัยนรงค์วงตาวิศวกรรมโยธา นี่ นี่คือ คนสุดท้ายแล้วเนาะคำถามสุดท้ายด้วย
ต้องนะครับสำหรับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับคำถามมีอยู่ว่าถ้าคุณได้รับเลือกให้เป็นตัวแท ของมหาวิทยาลัยไปเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่นให้กับมหาวิทยาลัยในประเทศเพื่อนบ้าน คุณจะนำเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นใดไปเผยแพร่เพราะเหตุใด ถ้าคุณถูกเลือกนะครับให้เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยไปเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่นของเราให้กับมหาวิทยาลัยในประเทศอื่นๆ คุณจะนำวัฒนธรรมท้องถิ่นใดไปเผยแพร่ครับ เพราะอะไร เชิญครับ
ใครปิดไมค์เนี่ย
พูดได้เลยครับ
ต้องรอห้าวิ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 
ครับ
ฮะ
ขอบคุณครับ เอ่อถ้าได้ไปจริงๆผมก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเอ่อต่างประเทศเนาะบ้านเรากับห้องกัน อันแรกก็คือภาษาเลยครับ ภาษาวัฒนธรรมของเราก็มีภาษาทั้งภาษากลางภาษาเหนือเนาะที่ผมเป็นผมก็ยินดีที่เอาไปเผยแพร่แล้วก็เรื่องการแต่งกายครับคนเหนือเขานี่ ความจริงการแต่งกายคนเหนือเขานี่สวยงามนะครับแต่ตอนนี้วัฒนธรรมตะวันตกที่ ได้พูดถึงก่อนหน้านี้เข้ามาเยอะทำให้เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ครับถ้าจะเอายังให้หนุ่มโจงกระเบนไปเผยแพร่มันก็จะได้อยู่แต่ก็จะพยายามให้เขาดูครับว่าเนี่ยคือภาคเหนือของเราครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้อง
ผู้เข้าประกวดหมายเลข
บอย
ยี่สิบเอ็ด นะครับเอาละครับช่วงนี้ขอเสียงปรบมือกับน้องๆทั้งห้าคนด้านบนเวทีเลยครับ
ฮะ ครับหมายเลขหนึ่งสี่สิบเจ็ดยี่สิบและยี่สิบเอ็ดนะครับนี่คือ
เอาละครับเชิญน้องๆพักผ่อนด้านหลังเวทีและก็ขอขอบคุณนะครับสาวสวยของเราด้วยนะครับ
พักผ่อนกันก่อน แป้งนะครับขอบคุณครับ แป้งระวังนะลูก
เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวนะครับเราจะได้ทราบกันแล้วนะครับว่าคำตอบของน้องๆผู้เข้าประกวดทั้งสี่ประเภท
ครับ